ท่านผู้อำนวยการว่าในการเขียนจดหมายช่วงนี้มันโควิดเยอะ ข้างในก็เป็นโควิดกันเต็ม ก็เลยไม่เอาเชื้อออกไปข้างนอก
แล้วแม่เป็นยังไงมั่งอะคะพี่เงียบหายไปเลยอะ
แล้วเชื้อจากข้างนอก อ๋อ อันนี้อันนี้เงียบหายกันหมดเลย เพราะว่าตอนนี้ทางเรือนจำเนี่ยก็คืองดการติดต่อทุกกรณี เข้าใจไหม ไม่ใช่ว่าคนเดียวว่าไม่ใช่แม่เธอคนเดียวหรืออะไรเงี้ยทั้งทั้งหมดในเรือนจำเลย ซึ่งตรงนี้ก็ไม่ได้เกี่ยวกับพวกพี่ๆที่อยู่ตรงนี้ก็เป็นนโยบายของของของผู้บริหาร อืม
ค่ะพี่แล้วหนูอยากถามนิดนึงอะค่ะเรื่องที่ว่าพ่อหนูต้องโอนตังไปให้พี่นี่คือค่าอะไรมั่งอะคะ
อ๋อไม่ได้โอนตังค์ให้พี่ค่ะ
เขาเพิ่งมาเล่าให้หนูฟังเนี่ยแล้วเงินก็ให้เอาให้หนูของหนูบัญชีหนูก็โอนไปให้พี่ด้วยอะ
เขาโอนมาวันแรกวันวันนั้นแค่พันเดียวค่ะ
แล้วเขาก็ขับรถเอาไปให้พี่เนี่ยเอาไปค่าอะไรหนูแค่อยากรู้เขาเพิ่งจะมาบอกอย่างหนูหนูอยู่ต่างจังหวัดไงหนูเพิ่งจะกลับมาจากกรุงเทพเนี่ย
ใช่ใช่ใช่ วันนั้นเป็นปีใหม่วันนั้นเป็นปีใหม่ อ่าฟังนะ แม่แม่อยู่กับน้องน้องไอซ์อยู่กับแม่อยู่กับพี่การอ่ะ
อ๋อไอไม่อยู่ค่ะไอย้ายไปตั้งแต่ธันวาแล้วค่ะ
นะ ใช่ใช่ฟังฟังตอนแรกอ่ะไอซ์อยู่กับพี่กาดกับแม่ ทีเนี้ยพอปีใหม่ปุ๊บก็กินก็กินข้าวเนี่ยก็เวลาของของแม่เนี่ยบางทีอ่ะของไม่อะไรไม่พอพี่กาดก็ซื้อให้ ก็คือเป็นลูก
อ๋อพี่สามารถซื้อเข้าไปได้ด้วยเหรอคะ
น้อง ไม่ใช่ค่ะซื้อในในร้านค้าค่ะ
อ๋อ
ค่ะ ใช่ค่ะคือคือเป็นลูกน้องอะค่ะ ก็คือตอนเนี้ย พอพอไอซ์ย้ายไปแม่หนูก็อยู่กับพี่กาด อ่า ทีเนี้ยพ่อเขาเลยบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมโอนเงินให้พี่กาดพันหนึ่งนะอ่า
ไม่แล้วมันมีที่พี่โทรหนูอันเนี้ยหนูคือแบบคุยนะหนูไม่ได้มีอะไรไม่ได้จะเอาเรื่องหนูจะเลยคุยกันแบบปกตินะพี่พอดีเพิ่งกลับมาจากต่างจังหวัดแล้วน้องอ่าลูกชายหนูอ่ะ
วันนั้นเนาะ ใช่ใช่ใช่ ใช่แล้วแล้วแม่แล้วพ่อโอนมาให้พี่พัน
ลูกชายหนูอ่ะเขาก็บอกว่าหนูก็เลยถามว่าเอาพ่อพ่อให้ตังเขาค่าอะไรอะไรหนูไม่เคยรู้ไงแล้วก็แบบว่าให้หนูโอนไปชื่อพี่ประภาพรเนี่ยบัญชีหนูว่าโอนไปด้วยมีอยู่หนูหนูหนูมีไอ้นี่อยู่หนูยังเก็บไอ้เขาเรียกว่าอะไรนะ statement หนูยังเก็บอยู่หนูก็เลยงงว่าให้โอนไปค่าอะไรแล้วก็สี่ร้อยด้วยให้น้องชายหนูนามสกุลเดียวกับหนูนะภูผา
โอนมาให้พี่พัน เออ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  วันไหนวันไหน วันไหน เออเออมันมันมันเออ อ่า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  อ่า เออใช่ใช่ใช่โอนมาสี่ร้อย
โอนไปด้วยแล้วก็ที่แบบ
ซื้อของของให้แม่
ไปให้พ่อขับรถเอาไปให้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยหนูก็เลยงงว่าค่าอะไรเหรอคะอะไรอย่างเงี้ยแล้วเห็นบอกว่าลูกชายบอกว่าช่วงที่มันหนาวอ่ะให้ขับรถอะไรนะให้เอาตังค์ไปซื้อเสื้อแขนยาวหนูก็เลยถามว่าเอาซื้อเสื้อแขนยาวให้แม่ได้ด้วยเหรอคะทำไมหนูติดต่อไปตอนนั้นซื้อให้ไม่ได้
เออเออ พี่พี่ ไม่ใช่ พี่ถือมาให้แม่อันนี้ก็คือพี่ช่วยในการเอาเสื้อเข้าไปให้แม่ก็คือพี่ เอามาให้แม่เองก็คือซื้อแต่ว่าเอามาใส่ที่แล้วพี่ก็ให้แม่
หมายถึงว่าหมายถึงว่าพ่อเอาโอนเงินให้พี่แล้วพี่ก็เอาไปซื้อแล้วเอาเข้าไปให้แม่เหรอคะ
ตอนหนาวใช่ไหม เออ ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ
เอาแล้วทำไมแม่หนูไม่ได้รับอ่ะแม่หนูก็ได้แค่ของหลวงอะค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะแล้วก็ออกมาก็เอามาเก็บไว้เพราะว่าตอนนั้นน่ะแต่
หนูก็เลยงงว่าทำไมพี่ซื้อแล้วพี่บอกว่าแม่หนูได้บอกกับพ่อว่าซื้อให้แม่แล้วแล้วทำไมมีคนเขาออกมาจากคุกเนี่ยเขาบอกว่าไม่ได้ให้
แป๊บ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 นะแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ ฮัลโหลจ้ะ
ค่ะ
เออเออ
หนูก็เลยอยากรู้ไงว่าแม่เป็นไงบ้างเงียบหายไปเลยจดหมายไม่ติดต่อมาเลยแล้วหนูแบบไปต่างจังหวัดเนี่ยสี่เดือนแล้วหนูเพิ่งจะกลับมาเนี่ย
ทีนี้ เออ จดหมายเนี่ย อ่าจดจดหมายเนี่ยก็คืองดตั้งแต่เดือน มกราปลายเดือนกุมภานะคะกุมภามีนาเมษาเนี่ยก็ยังไม่ได้ออกไป มีตอนเนี้ยตอนตอนตอนวันเนี้ยที่ที่เขาประกาศว่าให้เยี่ยมไลน์ให้อะไรเงี้ยค่ะได้จองยาไลน์ได้คือวันเนี้ยเริ่มวันแรก
ไลน์เหรอคะไลน์มันก็ให้เยี่ยมได้ตั้งนานแล้วไม่ใช่เหรอคะ
จ้ะไลน์เยี่ยมไลน์ นะ
หนูหนูไปทำเอาไว้แต่ว่ายังไม่ได้ลงบัญลงยังไม่ได้ลงทะเบียนเลยหนูอะยังไม่ได้ลงจองไง
เขาเปิด ใช่แต่เขางดมาสามสองเดือนแล้วเยี่ยมไลน์เนี่ยเขาเพิ่งมาเปิดวันนี้ค่ะ
ค่ะ
ให้ญาติสามารถจองเยี่ยมไลน์ได้
แล้วจดหมายอะทำไมถึงเขียนส่งหากันไม่ได้แล้วทำไมของผู้ชายยังเขียนส่งกลับมาได้อยู่เลย
ก็ไม่รู้เพราะทางเรือนจำเป็นนโยบายของของผู้อำนวยการลูก
อืม
ไปก็ไม่รู้ว่า
อันนี้หนูไม่อันนี้หนูคุยแบบว่าคุยกันแบบอ่ามันอึดอัดไงก็เลยแค่ถามแต่ว่าไม่ได้ว่าจะไปมีปัญหาเลยเพราะว่าพ่อบอกว่าน้ากลัวแบบว่าหนูจะไปเอาเรื่องอะไรแต่ว่าหนูไม่ได้จะเอาเรื่องแค่คุยกันหนูก็งงไงแล้วพ่อเขาก็เงียบเขาไม่คุยกับหนูไง
เขา ทำไมเขาไม่คุยกับรู้เรื่องอ่ะเนาะ
อืม หนูก็ไม่เขาเขาก็ไม่ได้พูดอะไรคือแบบเขาจะนอนแล้วไงพ่อหนูเขากินข้าวเสร็จหกโมงครึ่งทุ่มหนึ่งเขาก็นอนแล้วไงเรื่องของเรื่องอะ
เพราะว่าตอนหนูโทรมา
แต่ว่าลูกชายหนูอะเขาบอกหนูไงว่าเออเนี่ยให้โอนเงินให้ค่าซื้อเครื่องแขนยาวนู่นนี่นั่นไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วจังหวะมีพี่คนนึงอะเขามีอายุแล้วแหละเขาบอกเขาออกมาจากคุกแล้วเขาโทรมาเบอร์หนูหนูก็ไม่แน่ใจว่ามีเบอร์หนูได้ยังไงแต่เขาบอกว่าแม่ให้มา
เออ ชื่อชื่อชื่อ ชื่อ
หนูไม่รู้ว่าชื่ออะไรอะค่ะแต่เขาบอกแล้ว
สวัสดิ์จำปา ชื่อสวัสดิ์จำปาใช่ไหมคนที่ออกไปอ่ะคือคนที่ออกไป
หนูไม่รู้แล้วหนูก็เลยโทรไปหาเขาเมื่อกี้นี่เองก่อนที่จะโทรหาพี่พอดีอาบน้ำอยู่ไงแล้วก็เลยคุยกับแกแกก็บอกว่าก็ไม่เห็นจะได้เสื้อแขนยาวอะไรแม่ก็ได้แค่ของหลวงแล้วหนูก็เลยงงว่าเงินที่โอนให้พ่อโอนให้พี่ไปที่พ่อเอาไปให้บอกว่าไปซื้อเสื้อแขนยาวทำไมเขาบอกว่าแม่ได้แค่ของหลวง
อืม
อืมหนูว่าไม่ได้อะไรหนูแค่อยากถามไปเฉยว่าพ่อเสียเงินไปให้ให้ให้พี่อะค่าอะไรอะไรอย่างเงี้ยหนูไม่ได้มีปัญหาหรอกแต่หนูแค่อยากรู้เฉยๆว่าคนนั้นเขาโกหกหรือเปล่าแล้วเขาก็มาพูดอะไรไม่รู้ทำให้พ่อหนูแบบเครียด
แค่อ๋อนั่นแหละเออ
อืม
ก็หนูก็ต้องเข้าใจว่าเขาก็ร้อยแปดพันเก้าที่จะออกไปใช่ไหมบางทีออกไปนะก็ไปโทรหาญาติก็ไปเอาเงินกับญาติของเราด้วยซ้ำไปมันมีหลายกรณี
อืมหนูไม่ได้อะไรถ้าว่าจะเออจะเอาเงินไปแล้วดูแลแม่หนูให้อะไรหนูไม่ได้อะไรแต่ว่าหนูแค่อยากรู้ว่าเขาโกหกหรือเปล่าเพราะเขาเพิ่งออกมาไงหนูก็ไม่รู้อยู่โทรมาไง
ผู้ต้องขัง สวัสดิ์จำปา ชื่อสวัสดิ์จำปาใช่ไหม
เขาออกมาสักพักแล้วนะ
เออเออใช่ใช่
เขาบอกเขาออกมาสักพักนึงแล้วแต่อยู่ก็เพิ่งจะโทรมาหนูก็ไม่รู้ว่าโทรมาอะไรอย่างเงี้ย
โทษ เขาพ้นโทษเดือนมีนาเขาพ้นโทษวันที่วันที่สิบกว่ามีนาที่เขาเขาอยู่กับเขาเขาที่เขาอยู่สนิทกับแม่หนูนะที่อยู่ห้องเดียวกันนะคะ
อื
ประมาณ
มค่ะ
ที่เขาว่า
แล้วแม่หนูก็สบายดีไหมคะเป็นยังไงมั่งเขาเงียบไปเลย
สบาย สบาย สบายดี
อ๋อเขาฉีดวัคซีนครบแล้วใช่ไหมคะ
ครบแล้วครบแล้ว
อืมแล้วเป็นข้างในกันแม่หนูติดมั้งไหมคะเนี่ยโควิดไม่ได้เป็นไม่ได้อะไรเนาะปกติดี
เขาก็ถามหาตลอดนั่นแหละ เป็นเป็นเป็นปกติดี จ้ะ
อืม
ปกติดี
หนูก็เห็นพี่เห็นหนูถามพ่อไงว่าเออขอเบอร์หน่อยอะไรอย่างเงี้ยแล้วจังหวะลูกชายบอกว่าพ่อเขาไม่คุยก็เลยส่งเบอร์มาให้หนูอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกพ่อนอนแล้วแล้วจังบวกจังหวะเขานอนไม่หลับแล้วเขากินเหล้าไปด้วยไงลูกบอกกินไปตั้งสี่ห้าแก้ว
เออ เขาเครียดมั้งเพราะว่าพอโทรมาก็เขาก็ห่วงแต่แม่เราแล้วแหละโทรมาก็ห่วงแม่เราแล้วทีเนี้ยพี่ก็แค่ตอบคำถามแค่ว่าเขาสบายดีไหมไม่ติดโควิดก็ก็โทรไปตลอดก็โทรไปสั่งข่าวก็ถามว่าประกันหรือยัง
อืม แล้วเขาโอนเงินไปให้พี่ทั้งหมดกี่รอบอะคะ
ก็ก็พันหนึ่งกับสี่ร้อยไงคะ
อืมแต่ในสลิปที่เขาเก็บไว้นี่คือหลายใบอยู่นะพี่
ดูดูดิมันมีมีตรงไหนบ้าง อืม
มีมีนะที่เขาโอนไปให้พี่อ่ะแล้วพี่รู้ไหมว่าเวลา
อ่า
พี่คุยกับพ่ออะลูกชายหนูบันทึกเสียงพี่เอาไว้
เออ เออก็บันทึกก็บันทึกพี่ไม่ได้มีเจตนาที่จะต้องไปอะไรไปเรียกร้องผลประโยชน์อะไร
หนูแค่อยากรู้ความเป็นจริงเท่านั้นเองว่าพี่แบบ
เออ
เออทำไมต้องมาเรียกเอาเงินจากพ่อหนูแค่นั้น
ก็ถาม พี่ฟังนะถามพี่พ่อพ่อหนูนะว่าพี่ไม่ได้ไปเรียกร้องเอาเงินอะไรกับพ่อพ่อหนูนะ
พี่เรียกร้องดิหนูก็บันทึกเสียงเอาไว้อ่ะวันที่พี่บอกวันเกิดลูกพี่อ่ะขอเงินพ่อหนูอ่ะ
อ๋ออ๋อวันเกิดเออเออวันเกิดเออโอเค
เออหนูก็เลยอยากรู้ว่าทำไมต้องขอเงินวันเกิดด้วยวันเกิดลูกพี่แต่มาขอเงินพ่อหนูอ่ะหนูว่าคุยกันดีๆหนูไม่มีอะไรเลยเนี่ยหนูแค่อยากรู้ความจริงว่าแบบพ่อหนูโกหกหรือพี่โกหกหรือใครโกหก
เออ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 ไม่ไม่ไม่โกหกไม่โกไม่โก
พี่เปิดใจคุยกับหนูได้เลยว่าเออทำไมถ้าเกิดว่าพี่ดูแลแม่หนูจริงอ่ะเออพี่จะเอาเท่าไหร่พี่บอกหนูหนูให้ได้แต่ว่าดูแลแม่หนูขอแบบดูแลจริงๆอ่ะคือสมมติพี่บอกว่าเออเอาเงินไปซื้อเสื้อแขนยาวก็ซื้อให้แม่จริงๆอันนี้หนูโอเคแต่พี่จะขอแบบต่างหากเลยหนูให้หนูไม่มีปัญหาเลยเนี่ยคุยกับหนูตรงๆได้
ไม่โกไม่โก เออเออ เออเออ
แต่หนูไม่เข้าใจว่าทำไมวันเกิดลูกพี่ต้องมาขอเงินพ่อหนู
จ้า พ่อเพราะว่าพ่อเขาบอกว่าเออถ้าคุณกะถ้ากินอะไรหรืออะไรยังไงนะถ้าดูแลเมียผมนะ
ไม่แต่มันในความเป็นจริงพี่ก็ไม่สมควรแบบนี้เหมือนพี่เรียกเก็บใต้โต๊ะเลยอ่ะหนูคุยตรงๆนะแต่ถ้าว่าพี่จะขอเนี่ยเอ้ยหนูเออนะขอเดือนเท่านี้นะแล้วเออดูแลลูกเออดูแลให้แหละเออหนูก็ไม่ว่าถ้าดูแลจริงๆอ่ะนะแต่ว่าเหมือนพี่ก็ไม่ได้ดูแลอะไรแม่หนูเลยเสื้อแขนยาวที่บอกว่าซื้อเอาเงินที่พ่อไปซื้อก็ไม่ได้ซื้อให้แม่ก็ได้เสื้อหลวงปกติเลยแล้ววันเกิดลูกนะวันเกิดพี่ประภาอาลูกพี่ประภาพรเนี่ยทำไมต้องมาขอเงินพ่อหนู
อ่าอ่าอ่า อ่าอ่าอ่า อ่าอ่า ที่ซื้อมา อ่ะโอเคอ่ะฟังอันนี้ก็เอออันนี้น้องพูดเนี่ยพี่ก็ยอมรับว่าเออวันนั้นขอ ขออันนี้พูดเปิดอกเลยนะว่าขอว่าเออว่าเออซื้อไอ้วันเกิดนะอะไรเงี้ยแกก็โอนมาให้โอเค
ไม่แล้วโทรไปขอเขาทำไมอ่ะทำไมไม่บอกเออขอคุยกับลูกได้ไหมลูกสาวพ่อหนูเขาเครียดตอนนี้เงินเขาถึกชักหน้าไม่ถึงหลังหนูก็ไปเรื่องโคราชไปเรื่องที่นะจะไปขายที่เขาเหนื่อยหนูเหนื่อยมากเลยแล้วต้องมาเจอเรื่องอะไรแบบเนี้ยนะนะประภาพรเข้าใจหนูนะคะว่าหนูต้องขอพูดแบบเปิดอกเลย
เข้าใจ เข้าใจเข้าใจ
หนูว่าไปไปกลับกลับขับรถอะไรอย่างเงี้ยแล้วนี่ยาเขาไม่กินมาเป็นอาทิตย์แล้วที่หนูขับรถกลับมากับแฟนเนี่ยเพราะมาดูเขาเนี่ยแหละเขาไม่กินยาเลยพ่ออ่ะ
อ่า การกินเหล้า เหรอเดี๋ยวพี่จะให้เมีย
เขากินไปสี่ห้าแก้วไงแล้วลูกหนูเนี่ยทุกอย่างเนี่ยที่หนูพูดให้พี่ฟังเนี่ยคือลูกหนูเล่าให้ฟังหมดเลยเพราะหนูบอกลูกหนูว่าไม่ว่าใครก็แล้วแต่ที่โทรมาคุยกับพ่อพ่อเขาชอบจะเปิดลำโพงอะลูกหนูมันจะบันทึกเสียงในเฟซบุ๊ก
จ้า จ้า
อะแล้วส่งมาให้หนูหนูก็โอเคโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพราะเห็นพ่อบอกว่าเออเขาดูแลแม่อะไรอย่างเงี้ยหนูก็ไม่ได้อะไรแต่ว่าหนูแค่อยากรู้ความจริงว่าเออวันเกิดลูกพี่ประภาพรอะทำไมต้องมาขอเงินพ่อซื้อเค้กมันคนละส่วนกัน
เออ ใช่ใช่ใช่ ใช่ ใช่ใช่ ใช่ใช่ อืม อันนี้ถ้าบอกถ้าถามความจริงก็เปิดอกคุยกันจริงทีนี้คือคือตอนเนี้ยมันไม่พี่ก็ไม่ได้ติดต่อพ่อไปตอนที่ช่วงโควิด ถูกไหมแล้วก็ทีเนี้ยพี่ก็จะโทรไปบอกว่า
ก็มีติดต่อมาโทรมาบ้าง
ว่า ว่าว่าว่ายื่นประกันหรือยังพ่อแกนัดพี่บอกว่าให้บอกเมียว่าภายในสิ้นเดือนมีนาประกันได้แน่นอนคุณกาดอ่ะคนข้างในก็รอแล้วทีนี้คนข้างในเขียนจดหมายไม่ได้พี่กาดก็โทรไปถามอยู่ว่าเขาบอกเอาเดือนเมษาอ่ะพอเมษาปุ๊บพี่ก็เห็นว่าไม่ได้ประกันตัวพี่ก็โทรไปถามอยู่ว่าประกันตัวหรือยังคะ
แต่ว่าในส่วนเรื่องที่ว่าดูแลอ่ะหนูอยากรู้ว่า
เขาบอกว่ายัง
พี่ประภาพรได้ดูแลแม่หนูบ้างไหมเอาเงินเอาเงินพ่อหนูไปอ่ะแล้วหนูก็โอนไปด้วยหนูก็งงว่าเอาทำไมต้องให้หนูโอนเงินไปให้ผู้คุมแล้วน้องชายหนูก็โอนไปชื่อนะแล้วอีกทุกอย่างอ่ะคือหนูก็เลยแบบไม่เข้าใจไงว่าเอาแล้วเรื่องวันเกิดเนี่ยลูกหนูมันส่งบันทึกเสียงมาถ้าน้าอยากฟังหนูเปิดให้ฟังก็ได้นะว่าขอเงินพ่อหนูค่าเค้กอ่ะ
อ่ะหนูก็
แล้วหนูเป็นคนโอนไปเนี่ยแหละพันหนึ่งค่าเค้กอ่ะ
เออเออเออ ไม่ไม่ต้องไม่ต้องอบไม่ต้องแม่นหรอกก็คือคุยกันเลยว่าเออวันนั้นจริง เออ
ใช่ทำไมต้องมาเรียกขออะไรแบบเนี้ยหนูก็ไม่เข้าใจแล้วคนที่น้าน้ารู้ไหมพี่ปะพี่ประภาพรหนูเรียกไม่ถูกเลยจะเรียกน้าหรือพี่หนูขอเรียกน้าแล้วกันเนาะเพราะว่าคนที่เพิ่งออกมาจากคุกอะที่น้าพูดว่าออกมาเมษาเนี่ยเขาโทรเออมีนาเนี่ยเขาโทรมาหาหนูหนูก็เลยรีบร้อนกลับมาเลยกลัวพ่อแบบจะโดนคนหลอกตังค์เพราะว่าหนูอะก็ให้เงินแบบส่วนหนึ่งอะให้พ่อเก็บไว้หนูมาทำเรื่องจะมาขายที่โคราชต้องขับรถไปไปมาๆอย่างเงี้ย
อืม
อืมหนูก็เลยเป็นห่วงพ่อไงว่าทำไมเออต้องมาขอเงินอะไรอย่างเงี้ยแล้วขับรถเอาเงินไปให้น้าถึงหน้าแฟลตอ่ะ
อืม
เออทำไมต้องมาเรียกเก็บกันแบบแต่ถ้าเกิดน้าเอาเงินไปแล้วดูแลแม่หนูจริงหนูจะไม่ว่าแต่ว่าคนที่ออกมาจากเรือนจำอ่ะ เขามาบอกว่าไม่ได้ดูแลอะไรเลยแล้วเสื้อแขนยาวที่น้าบอกว่ามาเอาเงินที่พ่อไปแล้วให้เนี่ยก็ไม่ได้เอาไปเลยแต่จริงๆแล้วอย่างเงี้ยมันผิดนะนะถ้าน้าไปทำกับคนสิบคนน่ะแล้วเขาร้องเรียงไปอ่ะน้าไม่กลัวหรอ
อ่ะ ใช่ ใช่
หนูไม่ได้อะไรนะแต่หนูไม่เข้าใจว่าทำไมต้องมาเรียกเงินกับพ่อหนูวันเกิดลูกนะแต่น้ามาขอกับพ่อหนูอ่ะเหมือนถ้าพ่อหนูไม่ให้ก็จะไม่ดูแลแม่หนูให้แบบเนี้ย
ฟังก่อน ไม่ใช่เลยไม่ได้พูดว่าไม่ได้ดูแลให้เลย เข้าใจป่ะหนูชื่ออะไรนะชื่ออะไรนะ
หนูชื่อเอมมี่ค่ะ
อ่ะน้องเอมี่ฟังพี่ คือคือคือความไปในแม่ทุกครั้งอ่ะถึงแม่จะส่งจดหมายอะไรอย่างเงี้ยพี่กาก็ส่งจดหมายไปให้พ่อดูพ่อก็มาเอาจดหมายที่แม่เขียนออกไปทุกครั้งอะค่ะแล้วก็ส่งว่าเออดูแลว่าเออแกเจ็บไข้ได้ป่วยอะไร
แต่ว่า คุณกาดหนูเรียกคุณกาดตามพ่อแล้วกันเนาะ
จ้ะอาจ้ะ
ก็
อืม
เอาเอาตรงๆเลยนะถ้าคุณกาดดูแลแม่หนูจริงๆอ่ะคุณกาดจะต้องรู้ว่าแม่หนูเป็นโควิดแต่นี่คุณกาดยังไม่รู้เลยเมื่อกี้หนูถามคุณกาดไปแล้วคุณกาดบอกว่าแม่หนูสบายดีไม่ได้เป็นอะไรแม่หนูเป็นโควิดตั้งแต่วันที่สิบสองมีนาคม หายวันเกือบวันที่ยี่สิบ
อ่ะ ที่สองมีนาคม อ่ะ
ใช่แต่คุณกาดเมื่อกี้หนูถามไปคุณกาดไม่บอกหนูคุณกาดรู้ไหมเนี่ย
อ่ะตอนแรกอะแกตอนแรกแกก็กักกัน ตอนมันหายแล้ว มันหายแล้วไงคือแม่จากตอนนี้คือแม่มารวม
ใช่แต่คุณกาดไม่บอกหนูไงแล้วคุณกาดเอาเงินที่พ่อไปอ่ะแม่มีอะไรเป็นอะไรปกติคุณกาดจะโทรมาบอกบอกพ่อแต่คุณกาดโทรหาพ่อเนี่ย มันมีมันมีอยู่หนูไปเอาโทรศัพท์พ่อเอาซิมพ่อไปทำอยู่ว่าคุณกาดโทรเข้ามากี่โมงเวลาอะไร
ใช่วันตอนที่แม่ไม่สบายขึ้นกักโรคพี่กาก็โทรบอก
แต่คุณกาดไม่บอกพ่อหนูไม่รู้เลยถ้าลูกหนูไม่บอกหนูนะหนูจะไม่มามีปัญหาเลยแต่ตอนนี้คุณกาดมีปัญหาแล้ว
กาก็บอกก็กา ก็กาแม่ คือคือตอนนี้ฟัง
คุณกาดรู้ไหมหนูไปที่กรมไอ้นี่มาแล้วเขาเรียกว่าอะไรนะเธอ
ค่ะ
กรมราชทัณฑ์อะไรเนี่ยหนูไปร้องเรียนมาแล้วคุณกาดเขารอเรียกตัวคุณกาดอยู่
เอาเธอก็ทำไมทำถึงพี่ถึงขนาดนั้นเพราะว่า
อ่าไม่ทำได้ยังไงอะมาเรียกเก็บเงินที่พ่อหนูอะแล้วให้หนูโอนเงินไปอะค่าเค้กค่าอะไรของลูกคุณกาดมันไม่ได้เกี่ยวเลย
ขายข่าวให้
ก็ใช่ไงทำไมหนูไม่คุยกับพี่ก่อนล่ะว่าเออมันเรื่องมันเป็นยังไง
แต่คุณกาดไม่สมควรทำแล้วหนูอยากรู้คุณกาดรู้จักกับอ่าทางไอดอนขุนเทียนทะเลอะไรชื่อร้านอาหารนะชื่อโอ
พี่กาจะเอา
ดอนขุนเทียน
กะเอ๋อะรู้จักใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
คุณกาดได้เป็นไอ้นี่ให้เขาหรือเปล่าเขาคอยถามข่าวคราวอะไรจากแม่กับคุณกาดหรือเปล่าคะ
ก็เขาวันนั้นก็ถามก็ถาม
หนูแค่อยากรู้ตรงๆถ้าคุณกาดบอกความจริงหนูมาหมดนะหรือไม่ก็นัดออกมาคุยกับหนูนะคือจบเลยหนูจะไม่เอาเรื่องคุณกาด
จ้าจ้าจ้า
แต่ถ้าคุณกาดไม่เล่าความจริงทั้งหมดของอ้าวตังโทรศัพท์